สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ พี เอ็น พี Channel โดยอาจารย์คงธรรมโชติ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ราศีพฤษภ เมื่อดาวพฤหัสย้าย วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีผลด้านใดบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวอาจารย์จะพยากรณ์ให้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีกับท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรก ขอรบกวนกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อาจารย์คงธรรมโชติด้วยนะครับ เมื่อดาวพฤหัส ดาวศุภเคราะห์ เจ้าเรือนลาภะกับมรณะ ย้ายจากราศีเมษภพวินาศเข้าสู่ราศีพฤษภทับลัคน์ได้ตำแหน่ง ประเกษตร ดาวประจำราศีดาวศุกร์สถิตอยู่ภพวินาศได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและประเกษตร ดาวพุธ เจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งประเกษตรและนิจสถิตอยู่ภพลาภะดาวเสาร์ดาวบาปเคราะห์ เจ้าเรือนสุภะสถิตที่ภพกัมมะ ดาวราหูเจ้าเรือนการงานสถิตที่ภพลาภะทายว่าดวงของเจ้าชะตานั้นดีกว่าก่อนวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนมีลู่ทางเพิ่มขึ้น เจ้าชะตาจะได้ลาภผลจากสิ่งที่ไม่คาดคิด ได้พอได้กินได้ใช้ มีความรู้สึกไม่อยากไปงานสังคม อาจมีเรื่องเสียเงินโดยไม่เต็มใจให้ทำกุศลทานแก่คนที่ท่านเห็นสมควร การงานของเจ้าชะตามีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ เจ้าชะตาต้องวางแผนด้านการเงินให้จงดี เนื่องจากการเงินเจ้าชะตาจะไหลเข้ามาและจ่ายออกไว ขอให้เจ้าชะตาได้โชคลาภยิ่งใหญ่จากคุณงามความดีที่ท่านสะสมมาสุขสมหวังทุกประการ โปรดรบกวนทุกท่านกรุณาช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานอาจารย์คงธรรมโชติด้วยกัลยาณนิมิตที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกัน ยะถาตัง ติมตัง กาเสตัง เงินทองไหลมาเทมานาชาลีติ ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุข ความเจริญโชคดี มีชัย มีสุข มีทรัพย์ ตามดังใจปรารถนาด้วยเทอญ